หญิงมุดหญิงมุดใหญ่หญิงห่วงหมอนแล้วดูแล้ว
เอาไหนเอาไหนเอานี้ใช่ไหม
ใช่ครับคนสูงชายใหญ่เขาเรียกกันชายใหญ่แต่ว่ายังไม่ตั้งชื่อนะครับ อันนั้นชายใหญ่หญิงเล็ก
สุขภาพ
มาอ้อนแม่แล้วมาอ้อนแม่แล้ว อันนี้หญิงเล็ก
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
อิจฉาอิจฉากันแล้วนะ มาแล้ว
ไม่เห็น
ดูชายใหญ่ ดูชายใหญ่ชายใหญ่
เหยียบ
ชายใหญ่ชายใหญ่
เต็มตัวเลย
ขี่ไปเลยขี่หัวไปเลยขี่หัวพี่กวางไปดูเด็ก โอ้โห
โป๊ะโป๊ะบอยทำไม
ดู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 
แม่ด้วยนะลูกมองแม่ด้วยนะไม่แต่ แม่แต่จะจ่ายเป็นสองคนเลยเดี๋ยวโคตรไปที
ดูดูดูชายใหญ่
ต้องให้น้องเดือนอ่ะมันควาย
เออ
เขาบอกว่าแค่นางตรงนี้เอง เขาบอกว่าตรงข้าง
ชายใหญ่ไปแล้วชายใหญ่ไปแล้ว
ได้ยินแน่นอน